เดี๋ยวเราจะมารีวิว skin ใหม่ลิโป้ไปพร้อมกับการรีวิว patch ใหม่ของลิโป้เลยนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่รับประกันได้เลยว่าโหดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม สวยน่าได้หมด เรียบร้อย มาดิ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  มาดิมาดิ จับแล้วจับแล้ว เรียบร้อยครับผมน่าจะหมดเกลี้ยง บอกเลยว่าหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง บอกเลยว่าหมดเกลี้ยงขอตีกลองไปหนึ่งทีไป โป้งโป้งโป้งหน่อยไป
ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้ม สะดวกปลอดภัย เพจพ่อมดเคเบิลเปย์การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID ได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ทุกๆ ยอดเติม 100 บาท เราจะได้รับ Clever Coin ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับผม อย่าลืมนำโค้ดส่วนลด ARASTi ไปใช้ด้วยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
อ๋อโคตรเท่ แน่นอนนะครับว่าการที่ลิโป้มี skin แบบหล่อเท่แบบใหม่นี้มานะครับนั่นหมายความว่าตัวละครนั้น ถูก buff เรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกก็งงนะครับว่าทำไมลิโป้ไม่ถูก buff พร้อมเพื่อนนะอันนี้เข้าใจแล้วนะครับเพราะว่า เขามากับ skin ใหม่สุดหล่อเท่นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิว skin ใหม่ลิโป้ไปพร้อมกับการรีวิว patch ใหม่ของลิโป้เลยนะครับว่ามันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่รับประกันได้เลยว่าโหดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเลยแล้วกันนะครับผม let's go
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอ้โห
เตรียมตัวให้พร้อมศัต่รูจะปรากฏตัวในอีก
โคตรเท
5 วินาที
ได้ยังวาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ได้ยังวาง ได้ยังวาง
โอ้ยมีท่า warp ด้วย สวยสวยสวย โอ้โห พระเจ้าเอฟเฟกต์ตายลืมไปว่าใช้วีค มัวแต่อึ้งเอฟเฟกต์อยู่เวอร์มาก เต็ม10อะตอนแรกคิดว่าไม่สวยสวยละ สวยสวย สวยมาก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้เยอะไปว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
สวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เฮ้ยมันมั่วนะเพื่อนแต่เราก็มั่วเหมือนกันใจเย็น โอ้โห โอ้โหร่างแตกนะเนี่ย
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อื้อหือ สี่ตัว ไม่ตายด้วยนะประเด็น ตอนนี้ก็หาตังค์ก่อนครับมันรวยมาก แวนฟิกจะตาย
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย ตุ๊กตาหมีผมโดนรัวๆ นี่คือข้อเสียนะครับของตัวที่ ดูคลิปนะครับแต่ว่าเอามาเล่นจริงแล้วไม่เกิดผลเท่าไหร่
ศัตรูเรดป่าเราแล้ว
น่าจะตายได้ สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกมนี้รีวิวแบบตึงเครียด น่าต้องตัดบูเพื่อนไปเลยนะครับ เพื่อนแช่ร่างยาวเลย น่าจะพลิกโลกตรงกลาง สวย น่าได้หมด เรียบร้อย
โจมตี เอเลนดอร์ skill หนึ่งยังไม่พร้อม ถอย กลับไปกันบ้านก่อน
เหี้ย skin โคตรสวย
ศัตรูหายไปแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ตัวแบกมันคือเอรันดอร์ ซึ่งน่าจะไหวอยู่ หรือเปล่า โอเค เพื่อนสวย สวย เดี๋ยวเราเล่นขวาครับ
ฉันจะไปเลนกลาง super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เพื่อนเราชุบโคตรสวย
เรียก Dark Slayer
ผมนึกว่าผมไม่ตายนะตอนแรก เรียบร้อย
Skill ultimate ยังไม่พร้อม Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ตีป้อมระยะไกลครับ ว้า งององอ ตัวโคตรฮา มาดิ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  มาดิมาดิ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไปแล้วจ้า เพื่อนตายแทนขอโทษเพื่อน ไอ้เหี้ยเราผมกะจะไปเก็บกบเว้ยแต่ผมเก็บไม่ถึงเมื่อกี้ มาดิมาดิ เออมาดิ มาดิเอาข้างแล้วอะ มาดิ เจอลิโป้ข้างไงแค่นั้นแหละครับ บัฟมาขนาดนี้ขออนุญาตข้าง เฮ้ยผมว่าเล่นสายคีแม่งไม่ต่างจากไบค์เลยนะตอนเนี้ย ดูดิ โอ้โห หรือผมควรจะมีคีสักหนึ่งชิ้น น่าลองออกคีแฮะ อุ้ยเฮียตีมี่หายเลยเหรอ กันเวทแล้วกันอย่าไปคิดเลยครับให้มันพึ่งให้มันเป็นเรื่องของดวงดีกว่าคิดอะ <laughs> ผมว่าคิกซี่กับกบนี่ถ้ามันเจาะเกาะเราน่าจะแห้งได้
ยังไม่เกิด
เรามีดาบใหม่อยู่ครับเราอาจจะรับได้เยอะอยู่เฮ้ย ไม่น่าไหว มุมมันสวยกว่า กบอยู่พุ่มล่าง ผมน่าต้องมาดูเลือดก่อนเพื่อนต้องไม่ตายนะครับตอนนี้ ผมน่าจะ1-1กับโอเวนใหม่เพราะโอเวนไม่ได้ออกตัดเลือดครับ โอเค โอ้เพื่อนไม่ทำเวฟด้วยสวยช็อตนี้ มันตีละ 18,000
Skill item cooldown อยู่
จับแล้วจับแล้ว เรียบร้อยครับผมน่าจะหมดเกลี้ยง บอกเลยว่าหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยง บอกเลยว่าหมดเกลี้ยงขอตีกลองไปหนึ่งทีไป โป๊งๆๆหน่อยไปโอ้โฮ ต้นเกมผมเงียบไปนิดหนึ่งนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับ เมมครับ ไม่อยากแตกกับการรีวิว skin ใหม่ในเกมแรก ตอนแรกผมเอนเอียงแบบว่าเฮ้ยต่อให้ซื้อมาผมก็เล่น Ichigo อยู่ดีนะ ผมว่าคงต้องเล่น skin นี้แล้วล่ะครับ skin โคตรเท่โคตรสวยโคตรโหดโคตรอันตราย เต็ม10ไม่หัก ยิ่งถ้าตีติดคีนี่ไม่หักเลย ตอนปรับมามันตีไม่ได้ตีปกติตีใกล้เหมือนเดิมแล้วตอนติด passive มันก็เลยงงๆนะครับผมก็เลยแบบว่ากะระยะผิดแบบหน้าส่ายๆหน่อย แต่โดยรวมก็ปรับตัวได้แล้วครับ เก่งขึ้นแบบ ให้ damage มันตอบแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ Lippo แล้วก็รีวิว Lippo patch ใหม่นะครับก็โดยรวมนะผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมากแล้วก็รับมือกับพวก carry หรือการทิ้งระยะได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ต้นเกมเนี่ยผมอาจจะเบลอๆหน่อยเพราะผมแบบว่าปรับตัวไม่ทันนะครับก็เลยแบบ หน้าส่ายนะครับแต่โดยรวมแล้วถ้าปรับตัวได้แล้วก็เล่นได้ก็น่าจะ เก่งขึ้นเยอะระดับหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่า เรื่องระยะมันดีขึ้นมันไม่มีโอกาสที่จะแบบว่าเฮ้ยตีไม่ถึงเพราะ Lippo ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราเปิด ulti แล้วไล่เนี่ยบางทีมันจะมีจังหวะที่มันขาดนะครับแต่อันเนี้ยมันไม่มีจังหวะที่มันขาดนั่นหมายความว่ามันจะเล่นได้อิสระมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Lippo patch ใหม่เนาะก็ไปลองเล่นดูกันได้นะครับส่วน skin ใหม่ผมบอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับผม เจอกันฮะ